สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่บทวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ไปกันที่คู่แรกครับที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบเลสเตอร์ซิตี้ เริ่มหวดกันเวลา สามทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับ แมนยูอยู่อันดับ สาม ของตารางในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษถือว่าเหลือเชื่อนะครับ ถ้าหากดูจากผลงานเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เอริกเทนฮากใช้เวลาไม่นานนะครับ ทำให้แมนยูชุดนี้ดูมีความน่ากลัวขึ้นมากเลยทีเดียวนะครับผลงานของปีศาจแดงในฤดูกาลนี้นะครับ ภาพรวมคือ ยี่สิบสาม เกมเนี่ยแพ้แค่ ห้า นัดเท่านั้นนะครับ และชนะถึง สิบสี่ เกม โดยเฉพาะเกมในบ้านคือจุดแข็งเลยนะครับ เล่นในถิ่นตัวเอง สิบเอ็ด นัดในลีกฤดูกาลนี้แพ้นัดเดียวเท่านั้นนะครับ โกยไปถึง ยี่สิบหก แต้มนะครับ ที่สำคัญคือเกมรุกยิงกระจายครับ สิบเอ็ด นัดหลังสุดที่เล่นในบ้านเนี่ย ยิงคู่แข่งไม่ต่ำกว่านัดละ สอง ลูกนะครับ สอง ลูกยืนพื้นครับ และตอนนี้ยิงคู่แข่งมา สิบเก้า เกมติดแล้ว พูดง่ายๆว่าถ้าเฝ้าบ้านมีประตูให้แฟนบอลได้ดูแน่นอนนะครับ ล่าสุดเพิ่งออกไปเยือนบาร์เซโลนาที่คัมป์นูนะครับในศึกยูโรปาลีกปรากฏว่าเสมอกัน สองสอง ก็ถือว่าเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ แต่ในเรื่องของความสดอาจจะมีปัญหานะครับ เพราะมีเวลาพักแค่ สอง วันก่อนจะมาเจอเลสเตอร์ในวันนี้ ซึ่งเลสเตอร์เนี่ยเขาพักมา แปด วันเต็มๆเลยนะครับ ในเรื่องสภาพทีมแมนยูไม่มีกาเซเมโรที่ติดโทษแบนนะครับ ในขณะที่ตัวที่เจ็บอยู่แล้วหมดสิทธิ์ลงสนาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้แก่ แอนโทนี อองโตนี มาร์ซิยาล คริสเตียน อีริกเซน และดอนนี่ ฟันเดอร์เบกนะครับ ในรายอื่นๆวันนี้การจัดทีมที่คาดจะเป็นระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ดาบิด เด เคอา เป็นผู้รักษาประตูนะครับ ลิซานโด มาร์ติเนส กลับมาเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวจริงคู่ ราฟาเอล วาราน แบ็กซ้าย ลุคชอ แบ็กขวา ดิโก ดาโลนะครับ เฟร็ดจะตัดเกมร่วมกับมาเซล ซาบิเซอร์ แนวรุกมีมาคัส แรดฟอร์ดอยู่ทางซ้ายทางขวาเป็นเจดอน ซานโช บรูโน่ เฟร์นันเดส อยู่ข้างหลังวูดแว็กฮอส ไปดูเลสเตอร์ครับ ระบบการเล่นจะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ โจเอล วอร์ด เฝ้าเสานะครับ แนวรับมีซุตต้า จับคู่กับวอลฟาส คริสเซนเซนจะเป็นแบ็กซ้าย แบ็กขวาเป็นคาสตานนะครับ ตรงกลางมียูริติเลมันกับดูสบิริฮอลแนวรุกครับมีฮาวิบานส์ เจมแมดดิสัน เตเต้ ส่วนหน้าเป้าจะเป็นอิเฮียนาโช โดยก่อนเกมจะเริ่มขึ้นบอลถูกกฎหมายต่างประเทศเปิดราคาให้แมนยูเป็นต่อครึ่งควบลูก อาจจะดีดไปถึง หนึ่ง ลูกได้นะครับ หนนัดหลังสุดที่พบกันนะครับ แมนยูชนะเลสเตอร์ได้แค่หนเดียวเท่านั้นนะครับ คือเป็นบอลแพ้ทางนะครับ จนกระทั่งเอริกเทนฮากเข้ามาคุมนะ ปรากฏว่าเทนฮากก็ยุติสถิติแพ้ทางดังกล่าวลงได้นะครับ ด้วยชัยชนะในหนล่าสุดที่พบกันนั่นเองเกมนี้เลสเตอร์พร้อมแลกอย่างแน่นอนนะครับ หลังจากที่ช่วงหลังในเกมรุกเนี่ยค่อนข้างฮอตนะครับ เลสเตอร์นี่ยิง สิบ ประตูในช่วง สาม เกมหลังสุดนะครับ สไตล์บอลแบบกล้าได้กล้าเสียแบบนี้แต่หลังรั่วนะครับ แมนยูชอบเลยนะครับ ถึงแม้ว่าความสดจะเป็นรองแต่แผนการเล่นและความเหนียวแน่นในแมนยูดีกว่า กับราคาครึ่งควบลูกอย่างน่าต่อแมนยูครับ ไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เป็นเกมในคู่ดึกท็อตแนมฮอตสเปอร์พบเวสต์แฮมยูไนเต็ดเริ่มเตะเวลา ห้าทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยนะครับ เป็นเกมลอนดอนดับบี้แมตช์ที่ไม่มีใครยอมใครอย่างแน่นอนนะครับ แต่ผลงานไม่ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับ มาเจอกันในหนนี้ เริ่มมาที่เจ้าบ้านก่อนครับสเปอร์ในบ้าน หก เกมหลังสุดแพ้ สี่ เกมด้วยกันนะครับ ตอนนี้ฟอร์มตกนะครับ ขาดความคงเส้นคงวาครับ หลังจากที่ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแบบพลิกล็อกครับ หนึ่งศูนย์ เมื่อช่วงต้นเดือน ปรากฏว่า สอง เกมต่อมาแพ้รวด เป็นการแพ้เลสเตอร์ หนึ่งต่อสี่ ครับ และล่าสุดนี้ก็เพิ่งออกไปแพ้เอซีมิลานมา ศูนย์ต่อหนึ่ง ที่ซานซีโร่นะครับในเกมบอลถ้วยของยุโรปนะครับ ในเรื่องสภาพทีมครับวันนี้คาดว่าคอนเต้จะจัดระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ทางด้านฮูโกโยริสยังไม่พร้อมที่จะเฝ้าเสาก็ต้องใช้ฟอสเตอร์ต่อไปนะครับแนวรับจะมีเดวิส ไดเออร์ โรเมโรครับ ตรงกลางมีฮอยเบิร์ก ซา แล้วก็เปริซิต รวมถึงปอโรจะเป็นวิงแบ็กฝั่งขวานะครับ แนวรุกถือว่ายังคงแข็งแกร่งครับ สามประสานอย่างโซนฮึงมิน คูลูเซฟสกี้ และแฮร์รี่เคนอย่างฟิตปังนะครับ ข้ามไปดูคู่แข่งครับ เวสต์แฮม ยูไนเต็ด ฤดูกาลนี้เป็นทีมครึ่งล่างของตารางครับ ตอนนี้อยู่อันดับ สิบหก ผลงานไม่สู้ดีครับสิบ นัดหลังสุดในลีกเนี่ยชนะนัดเดียวเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าในช่วง สาม เกมหลังสุดยกระดับการเล่นขึ้นมาได้น่าทึ่งเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมที่เอาชนะเอเวอร์ตัน บุกไปเสมอนิวคาสเซิลและล่าสุดก็เสมอกับเชลซี หนึ่งต่อหนึ่ง แต่ถึงกระนั้นถ้าเล่นนอกบ้านไว้ใจไม่ได้ครับ ยังต้องลุ้นเหนื่อย ออกไปเยือนคู่แข่ง เก้า นัดที่ผ่านมาในลีกเวสต์แฮมไม่ชนะใครเลยนะครับ ในเรื่องสภาพทีมก็ยังคงมีปัญหาอยู่บางตำแหน่งนะครับ วันนี้การจัดทีมที่คาดเดวิดมอยเตรียมใช้ระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับ ลูคัส ฟาเบียนสกี้จะเป็นผู้รักษาประตูแนวรับมีเคเลอร์ ออกบอนนาและเบนจอห์นสันนะครับ ขยับมาดูตรงกลางครับ ซูเซกกับดิแคนไรส์ เอเมอร์สันกับคูฟาวเป็นวิงแบ็ก เจอร์รอดโบเวน เบนรามาและอันโตนิโอจะเป็นสามประสานในแนวรุกนะครับ ก่อนเกมจะเริ่มขึ้นบอลถูกกฎหมายต่างประเทศเปิดราคาให้สเปอร์เป็นต่อครึ่งลูก สเปอร์เป็นบอลเดี่ยวดีเดี่ยวร้ายเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเกมสำคัญก็สามารถทำเซอร์ไพรส์ได้นะครับ เพราะว่าคุณภาพนักเตะในแต่ละตำแหน่งไม่ธรรมดา เกมนี้เป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีครับ มีทีมร่วมเมืองลอนดอนเนี่ยมาเยือนนะครับ ไม่ยอมแน่นอนครับ โดยเฉพาะแฟนบอลครับ ปลุกเร้าอย่างแน่นอน เวสต์แฮมก็คงมาเล่นลูกหนักนะครับ แต่ดูแล้วคงต้านสเปอร์ที่ต้องการ สาม คะแนนไม่ไหวแน่นะครับ เจอกันกี่ครั้งเนี่ยก็มักจะเสร็จสเปอร์นะครับ สำหรับเวสต์แฮมถ้ามาเยือนถิ่นของท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ สี่หนหลังสุดที่เวสต์แฮมมาเยือนสเปอร์ปรากฏว่าเวสต์แฮมไม่ชนะเลยนะครับ และกลับไปด้วยความพ่ายแพ้ถึง สาม หนด้วยกัน เชื่อว่าเกมนี้ไม่หนีไปจากเดิมครับ กับราคาครึ่งลูกยังน่าต่อท็อตแนมฮอสเปอร์